สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn นะคะ ช่วงนี้ป่วยค่ะนะคะ เพราะว่าไปบุกเบิกปลูกผักเจอแดดนะคะ 2 มื้อนะคะ คืออากาศมันแบบร้อนๆหนาวๆอ่ะนะคะ เบิ่ง <laughs> หน้าตา <laughs> แบบว่าแสบจมูกเลยนี่ก็อยากส่วงนะ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ลุกมาเฮ็ดคลิปแล้วล่ะนะคะ <laughs> โอเค เรามากินนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ คิดฮอดท่านผู้ชมนั่นละก็เลยนะคะ มาตั้งคลิปอัดให้เนี่ยนะคะ ก็กินหมากเชอรี่นะคะ ผลไม้สเปนนะคะ อยู่ประเทศสเปนกับผลไม้สเปนเสร็จแล้วนะคะ ภาษาสเปนก็จะเอิ้นว่า cerezas นะคะ <laughs> CEREZA นะคะ ก็เติม S ไปด้วยนะคะ <laughs> ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เราก็แบบว่ากินแบบไทยๆ <laughs> ตามด้วยผงนัวนะคะ กลิ่นพริกป่น คือสิชุ่มคอก็ไม่นี่แหละนะคะ เกลือนะคะ โอ้โห ว้าว มาเด้อค่ะ ชุ่มคอดีค่ะ มันก็แบบว่า หวาน <laughs> บ่ค่อยติดเปรี้ยวด้วยเนี่ย แต่ว่ากินไปแล้วมันฉ่ำ ชุ่มชื่นคอนะคะ ออกหวาน บ่ค่อยส้มเลย มันก็อมเปรี้ยวอมหวานแหละ แต่ว่ามันออกหวานเสียมากกว่าเปรี้ยว แซ่บ ทางปุ๋ยนะคะ ก็คือเป็นสัปดาห์แรกนะคะ ที่มีขาย จริงๆแล้วเริ่มเห็นมีขายอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ในห้าง ซื้อในห้างออกส้ม <laughs> เพราะว่ามันมาคนละที่กันเนาะ แถวหมู่บ้านกำลังมีหน่วยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ปลูกสีเหลือง ของญาติปุ๋ยตัดถิ่ม ชาวบ้านชาวช่องเขาปลูกออกหวาน เจ้าของปลูกส้มส้ม <laughs> เพิ่นก็เลยตัดถิ่มมาจัก <laughs> ปุ๋ยมีหลายญาตินะคะ พวกบักไม้นี่ ไปหาเก็บได้ <laughs> เมืองไทยก็พากันกินทุเรียนนะคะ เฮาบ่มีทุเรียนกินดอกนะคะ มีขายอยู่ในมาร์เก็ต ไม่อยากสั่งออนไลน์ เพราะว่ากว่าจะมาถึง โอกาสเละสูง สถานการณ์มันบ่ดี มันเป็นตาเดินทางอะ บ่ซั้นปุ๋ยชวนสามีไปเลาะแล้ว ฟังเสียงเอาเลยค่ะพี่น้อง ซื้อมา 2 กิโล ถ้าช่วงมันถูกน่ะ มันสิเหลือแบบว่า 2 กิโล 3 ยูโรด้วยซ้ำนะคะ ตามตลาดนัด แต่ในห้างก็ราคาปกติ เขาสิเฮ็ดเป็นแพ็ค 500 กรัม 1,000 กรัม แล้วก็ 2 กิโลนั่นล่ะ <laughs> อยู่ในห้าง ราคาขายมันก็อยู่ทรงปกติ แต่ช่วงบ่แม่นหน้ามัน มันบ่แพง กิโลละ 40 ถึง 50 นะคะ ยามอยากอีหลีน่ะ ซื้อกำเดียวนะคะ <laughs> กำเดียวก็ยัง 6-7 ยูโรพุ้นเนี่ย แซ่บ แต่ว่าแต่ตื่นแต่เช้านั่น ปุ้ยก็ไปเข้าสวนเนี่ย แต่ว่าปุ้ยก็จามตลอด จนจมูกแดง จมูกแดงตาแดง สามีมาส่งแน่ <laughs> มาส่งให้มันนอนอยู่บ้านนะคะ ว่าจะบ่กินโชคอะเสียดายของ เพราะว่าไปซื้อของมาแล้วนะซื้อมาเยอะด้วยนะคะหลายอย่าง ผลไม้นี่ก็หาหกอย่าง เมนูนี้มันเหมาะนะ ถ้าซื้อได้สมนะตำใส่กุ้งสดก็แซ่บ เดี๋ยวรอไปย่างเลาะเบิ่งก่อนนะคะ Cerezas cherry. น้ำมูกจะย้อยแล้ว <laughs> ไม่มีอาการไอนะคะ มีแต่คัดจมูกอย่างเดียว แล้วก็ตาแดงๆนะ <laughs> ปุ๋ยน่ะไม่อยากจะบอกว่า ให้ท่านผู้ชมมาแนะนำเมนูมา เพราะว่าเราอยู่เนี่ย เราหาของยาก เครื่องมันบ่ครบ ก็เลยกลายเป็นแบบว่ากินตามใจฉันนี่แหละ มีหยังก็กินนะ <laughs> คนมักเบิ่งก็เบิ่ง คนบ่มักเบิ่งก็ข้ามนะคะ เพราะว่าชื่อคลิปมันชัดเจน ชิ้นสุดท้ายแล้ว อ้าว <laughs> ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ปุ๋ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ